ใหม่ ให้เมืองไทยรุ่งเรือง ทำงานการเมืองเพื่อประชาชนให้ทุกคนมีสิทธิเสรีเทียมเท่า พัฒนาดูแลบ้านเมืองของเราให้ดีกว่าที่เป็น พรรคก้าวไกล เพื่อประชาชนโดยประชาชนพรรคก้าวไกล เพื่อมวลชนชาวไทยทุกคนพรรคก้าวไกล พรรคของประชาชนก้าวสู่อนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกล สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงคือพรรคก้าวไกล Kerja politik untuk rakyat masyarakat jadi adik ame membangun negara dan tempat teh biar lebih maju. Parti ก้าวไกล Untuk rakyat oleh rakyat. Parti ก้าวไกล Untuk rakyat Thai semua. Parti ก้าวไกล Parti hak kita. Mara ke masa depan sama Parti ก้าวไกล Angin perubahan Parti ก้าวไกล
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอ ยินดีต้อนรับนะครับทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ชมไลฟ์อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ตอนเช้าๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากเป็นพิเศษนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมกับพวกเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นงาน Open House นะครับของโปรเจกต์ของพวกเราที่ชื่อว่าก้าวไกล Next นะครับซึ่งเป็นแผนที่พวกเราตั้งใจทำนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวไปสู่แผนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ ก้าวไกล Next คืออะไรอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ที่บ้านแล้วก็พี่สื่อมวลชนก็คงจะมีคำถามเช่นเดียวกันนะครับคำถามนี้ถ้าตอบด้วย สมองนะครับก้าวไกล Next ก็คือโปรเจกต์ในการปฏิรูปพรรคนะครับเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนในการกำหนดทิศทางในการเดินก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับก็คือการระดมสมองขอความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลยังสามารถที่จะปฏิรูปในด้านไหนบ้างเพื่อที่จะทำให้ การดำเนินงานของ พรรคก้าวไกลสู่การเลือกตั้งเนี่ยดีขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นคำตอบที่ถ้าใช้ด้วยสมองก็คือการปฏิรูปพรรคนั่นแหละโดยการเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเกิดสำหรับผมแล้วเนี่ยใช้ใจตอบคำถามนี้ว่าก้าวไกล next คืออะไร ก้าวไกล next สั้นๆเลยคือการตามหาอนาคตใหม่ให้กับพรรคก้าวไกล ซึ่งความหมายของผมในการตามหาอนาคตใหม่ให้กับพรรคก้าวไกลมีทั้งสองมิติมิติที่มุ่งสู่อนาคตแล้วก็มิติที่มุ่งไปสู่อดีตนะครับมิติที่ไปสู่อนาคตก็คือผมคิดว่าสิ่งที่พาพาพรรคก้าวไกลของเราในช่วงตลอดสองปีที่ผ่านมา อาจจะไม่เพียงพอในการพาพรรคก้าวไกลไปสู่อนาคตในข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่เราพยายามต่อสู้มาในช่วงที่ประเทศไทยประสบกับวิกฤตหลายรูปแบบถูกไหมครับผมขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่คือช่วงเดือนเดียวกับที่มีโควิดเกิดขึ้นเลย เป็นช่วงเดียวกันกับที่พี่น้องประชาชนยากลำบากมากที่สุดนะครับมีวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรงนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนน้ำท่วมไฟป่ามากมายและจนถึงตอนนี้ก็เป็นของแพงค่าแรงถูกเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงมากในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำงานให้หนักมากกว่านั้นนะครับและจะทำงานหนักมากกว่านั้นไม่ได้แค่อยู่ในห้องแอร์แล้วก็คิดกันเองแต่ต้องการที่จะรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในหลายมิติซึ่งจะมีทั้งหมดเจ็ดมิติเดี๋ยวผมจะคงจะต้องลงรายละเอียดอีกทีนึงว่าเจ็ดมิติในการปฏิรูปพรรคตรงนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ในขณะเดียวกันการตามหาอนาคตใหม่ให้กับพรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นเรื่องของอนาคตอย่างเดียวครับพี่น้องสื่อมวลชนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตด้วยนะครับตอนที่เราเริ่มต้นผมยังจำได้ น่าจะเป็นประมาณเดือนธันวาคมนะครับคุยกับคุณธนาธรเป็นครั้งแรกใช้เวลาสามสิบนาทีคุยกันสามสิบนาทีสรุปสั้นๆอยู่แค่สามเรื่องก็ผมคิดว่าประเทศไทยกับคุณธนาธรเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยจะไปต่อได้เนี่ยมันต้อง ยุติรัฐราชการรวมศูนย์คือการกระจายอำนาจใช่ไหมครับอันที่สองที่คุยกันก็คือเรื่องการสลายทุนผูกขาดอันที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพอันนี้เนี่ยเป็นสามอย่างที่คุยกันในการคุยกันสามสิบนาทีในตอนที่คุณธนาธรชวนผมเข้าสู่การเมืองแต่อีกเรื่องหนึ่งที่พูดคุยกันแล้วไม่ค่อยได้เล่าให้คนอื่นฟังก็คือการทำพรรคการเมืองให้เป็นพรรคของมวลชนจริงๆให้เป็นพรรคของประชาชนจริงๆให้เป็นพรรคที่สามารถยึดโยงกับสมาชิกแล้วก็ประชาชนมีฐานรากที่เข้มแข็งสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้เป็นพรรคของใครคนใดคนหนึ่งสักวันหนึ่งถ้าเกิดคุณธนาธรไม่อยู่พรรคไปต่อได้สักวันหนึ่งถ้าเกิดพิธาไม่อยู่พรรคไปต่อได้อันนี้คือพรรคการเมืองที่เราใฝ่ฝันในการทำภารกิจทางการเมืองที่ต้องใช้เวลามากกว่าการเลือกตั้งแค่เทอมสองเทอมแน่นอนอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องการที่เราเริ่มต้นมาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเจออุปสรรคมากมายเจอความท้าทายมากมายเจอคดีมากมายเจอเพื่อนของเราที่ต้อง ลงจากการเดินทางไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกกบหสมัยอนาคตใหม่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นคุณธันวารินก็ดีที่ต้องลงจากขบวนของเราไปก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องการที่จะทำสิ่งที่เคยได้คุยกับคุณธนาธรไว้เมื่อ ธันวาปีห หกสอง นะครับให้กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตามหาสปิริตเก่าๆของตอนที่เป็นอนาคตใหม่ตามหาทรัพยากรเก่าๆเหมือนกับตอนที่เป็นอนาคตใหม่ตามหาเพื่อนร่วมงานที่เหมือนกับโดนฝ่ายตรงข้ามทุบทำลายไปให้เขากลับกลับมาแล้วก็ทำให้ก้าวไกลเนี่ยกลับมามีความคึกคักพร้อมที่จะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็คือเป็นคำถามที่น่าจะตอบได้ว่าทำไมนะครับทำไมต้องทำก้าวไกล Next ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะตามหาอนาคตใหม่ให้กับพรรคก้าวไกลในการที่จะพาพรรคไปข้างหน้าให้ได้เพื่อที่จะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง นะครับอะไรก็คงจะเป็นคำถามต่อมาว่าก้าวไกล Next คืออะไรใช่ไหมครับก้าวไกล Next ก็คือการจัดนะครับการปฏิรูปพรรคในเจ็ดมิติด้วยกันนะครับในเจ็ดมิตินั้นมีอะไรบ้างก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอติมช่วยหน่อยครับ ก็คือตามนี้เลยครับการการที่เราจะเปิดปฏิรูปพรรคโดยการเปิดรับฟังความคิดเห็นสำหรับการปฏิรูปพรรคทั้งหมดเจ็ดด้านนะครับก็อันที่หนึ่งเลยคือคุณลักษณะของผู้แทนผู้แทนที่ท่านอยากเห็นคืออะไรพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะบอกสเปคนะครับบอกคุณลักษณะที่พี่น้องประชาชนเห็นว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้แทนแบบก้าวไกลนะครับอันที่สองก็คือการสื่อสารของพรรคนะครับช่องทางการสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ ที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอนโยบายอันที่สี่เรื่องเกี่ยวกับงานสภากรรมาธิการห้าการทำงานพื้นที่หกงานสมาชิกและอาสาสมัครเจ็ดก็เป็นเรื่องของการระดมทุนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดกว้างให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการ เข้ามาช่วยกันปฏิรูปพรรคนะครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ก็จะทำในในสองรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือทำแบบ Town Hall ครับ Town Hall ก็คือว่าผมในฐานะแกนนำพรรคในฐานะหัวหน้าพรรคก็จะเป็นคนลงพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับไปหาสมาชิกของเราไปหาประชาชนของเราไปหาคนที่เคยเลือกเรามานะครับในการให้เขาสามารถที่จะให้ความคิดเห็นกับเราในเจ็ดมิติที่ได้พูดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นวิธีการที่หนึ่งนะฮะวิธีการที่สองก็คือเราเปิดเว็บไซต์ครับเว็บไซต์ชื่อ next dot move forward party dot org นะครับเมื่อคืนนั่งดูอยู่ทั้งเจ็ดมิตินะฮะน่าจะมีสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ ความคิดเห็นนะครับเพิ่งเปิดมาแต่ว่าน่าจะมีหกสิบ ห้าสิบ หกสิบ ความคิดเห็นคูณด้วยเจ็ดก็ประมาณสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าความคิดเห็นซึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสื่อสารพรรคเกี่ยวกับจุดยืนทางการเมืองของพรรคอันนี้ก็เด่นนะผมนั่งดูอยู่เมื่อคืนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารให้ ฉับไวให้เร็วแล้วก็ให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็น้อมรับนะครับน้อมรับอย่างเต็มที่เป็นความคิดเห็นที่ดีผมนั่งอ่านเกือบทุกอันนะครับรวมถึงข้อความถึงผมเองเขาบอกว่าพิธาเอาออกจากสภาบ้างได้แล้วให้ลงไปหาพี่น้องประชาชนให้ที่อยู่ห่างไกล ยอมรับเต็มประตูแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับในสภาก็หมดแล้วใช่ไหมครับมีทั้งเหลือเหลือ อภิปรายงบประมาณอันเดียวนะอภิปรายไม่ไว้วางใจเจ็ดครั้งสี่ครั้งผมทำเสร็จหมดแล้วก็ตั้งใจที่จะลุย ในฐานะหัวหน้าพรรคไปให้ ในทุกที่ที่ทุกท่านอยากจะให้ผมไปนะครับเพื่อที่จะสื่อสาร ดี เอ็น เอ แบบก้าวไกลพูดคุยกันถึงเรื่องของก้าวไกล Next แล้วก็รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็คือสามารถทำได้ทางผ่านเว็บไซต์เรื่องระยะเวลานะครับก็คงเป็นเป็นประเด็นสุดท้ายที่อยากจะสื่อสารผมได้สื่อสารไปแล้วว่าทำไปทำไมทำยังไงทำด้วยวิธีการใดและคำคำถามสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลานะครับระยะเวลาก็คือจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับทำกับ พี่ๆพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเป็นวงทาวน์ฮอลล์วงแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำ ไปทุกภาคนะครับวันอังคารนี้ผมก็จะไปเริ่มทำที่เชียงใหม่ก็คือจะทำที่ภาคเหนือแล้วก็จะไล่ตามแต่ละภูมิภาคต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาจัดทาวน์ฮอลล์ใหญ่ดึงพลังอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือเราจะระดมความคิดเห็นในการปฏิรูปพรรคทั้งเจ็ดมิตินี้เพื่อที่จะนำไปสู่การเปิดแคมเปญ ครั้งใหญ่นะครับตีกลองเข้าสู่ศึกเลือกตั้งวันที่เก้าเดือนเก้า นะครับวันที่เก้าเดือนเก้าให้สมกับเป็นพรรคก้าวไกล <laughs> ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ด้วยความหวังเพียงไม่กี่อย่างครับคือเราต้องการว่าก้าวต่อไปของเราเนี่ยจะได้ก้าวไกลกว่าเดิมแน่นอนว่าเราต้องการที่จะพาสสเข้าสู่สภาให้มากที่สุดแต่นั่นไม่ใช่เป็นความต้องการความต้องการเดียวของพวกเราพรรคก้าวไกลแต่เราต้องการที่จะทำงานทางความคิดแล้วก็ทำให้สังคมก้าวหน้าทำให้สังคมเชื่อว่ามันยังมีความเป็นไปได้ยังเป็นสังคมที่มีความหวังในช่วงที่ประชาชนหมดหวังมากที่สุดในรอบหลายสิบปีนี่ก็คือสิ่งที่ หวังว่าจะไม่รบกวนเวลาของทุกท่านในในเช้าวันอาทิตย์มากเกินไปนะครับสิบนาทีสั้นๆที่พูดให้เห็นชัดเลยว่าอะไรคือก้าวไกล Next ทำไปทำไม ทำยังไง แล้วก็ทำเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นคำตอบที่หวังว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะได้เห็นภาพในการสรุปแบบผู้บริหารในครั้งนี้ต่อไปเดี๋ยวผมอยากจะขอเชิญเลขาธิการพรรคครับในการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองเกี่ยวกับยุทธศาสตร์แล้วก็ก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับแล้วก็ประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ผมใช้เวลาสั้นๆว่ายุทธศาสตร์ ของพรรคก้าวไกลสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้คืออะไรและเราจะเดินไปข้างหน้าต่ออย่างไรนะครับ ยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลสำหรับการเลือกตั้ง ครั้งหน้า สั้นๆมีสามประการ นะครับ เป้าหมาย หนึ่ง เราตั้งเป้าหมายเพื่อเป็นรัฐบาลให้ได้ ทำไมต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยภายใต้ระบอบประยุทธ์แปดปีที่ผ่านมา บอบช้ำและตกต่ำทุกด้าน ดังนั้น ทางรอดทางเดียวสำหรับประเทศไทยในอนาคต ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ก่อนที่จะเกิดเยียวยา คือฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปพลิกขั้วรัฐบาลแทนที่ระบอบประยุทธ์ให้ได้ นี่เป็นทางออกทางเลือกเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยมีอนาคต เพราะนั้นเป้าหมายสำหรับพรรคก้าวไกลคือผลักดันให้เกิดฉันทามติฝ่ายประชาธิปไตยในสังคมไทยให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เป้าหมายประการที่สอง พรรคก้าวไกลจะต้องขยายสสเขตให้ได้มากที่สุดและมีสสเขตทุกภูมิภาค เราต้องการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จำเป็นต้องมีสสเขตเราไม่ใช่ พรรคการเมือง ที่จะมีสสบัญชีรายชื่อมากกว่าสสเขตอีกต่อไป นะครับสสเขตจะเป็นฐานที่มั่นในการทำงานกับพี่น้องประชาชนที่แข็งแรงที่สุดของพรรค เป้าหมายประการที่สามสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า มันมีความหมายมากกว่าการที่จะทำให้ใครได้เป็นสสหรือผู้แทนราษฎร แต่ความหมายที่สำคัญมากๆสำหรับพรรคก้าวไกล สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าก็คือ การต่อยอดและรักษา ความหวัง นะครับและความเชื่อมั่นว่าประชาชนสามารถร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ก้าวหน้ามากขึ้นได้ ผ่านระบบรัฐสภา ชัยชนะ และหรือความล้มเหลวของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งข้างหน้าเป็นเดิมพันต่อความหวังและความเชื่อมั่นนี้ ทุกคะแนนเสียงที่เราได้รับจะเป็นทุกคะแนนเสียง ที่เป็นคำตอบว่าประชาชนยังมีความหวังและความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าขึ้นยังสามารถ เกิดขึ้นได้ ผ่านระบบรัฐสภาและพรรคการเมืองของประชาชน นะครับนี่คือสามเป้าหมายของเราในการเลือกตั้งครั้งหน้า และเพื่อเดินสู่เป้าหมายนี้ เราจะทำอะไรบ้าง ประการแรก นะครับแน่นอนสิ่งที่ต้องทำที่สุดคือการเตรียมว่าที่ผู้สมัครที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด พร้อมๆกับการสร้างรากฐานของพรรคที่เข้มแข็งหลังจากที่เราถูกทำลายในสมัยพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลได้เริ่มต้นฟื้นฟูสร้างรากฐานของพรรคไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดคณะกรรมการระดับเขตตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพร้อมๆกับการร่วมกันสรรหาว่าที่ผู้สมัครของสี่ร้อยเขตเพื่อทดลองการทำงานร่วมกัน นะครับ สำหรับในการเลือกตั้งครั้งนี้ เรามั่นใจว่า ว่าที่ผู้สมัครของเราที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนจะดีขึ้นมากกว่าสมัยอนาคตใหม่อย่างมาก บอกได้เลยนะครับว่า ว่าที่ผู้สมัครของเราที่วันนี้เริ่มทดลองการทำงานแล้วนะครับทั่วประเทศ เป็นหน้าใหม่เกือบทั้งหมด ทุกคนเข้าใจจุดยืนและวิถีการทำงานของสสพรรคก้าวไกลเป็นอย่างดี นะครับและเรามั่นใจ ว่าเรามีเวลาในการทำงานในระดับพื้นที่มากกว่าสมัยพรรคอนาคตใหม่อย่างมาก หลายพื้นที่เราเริ่มทำงานตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับหลายพื้นที่เริ่มทำงานตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา สิ่งที่จะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งประการที่สองคือการทำนโยบาย นะครับ เรา ทำการศึกษานโยบายอย่างจริงจังโดยปีที่แล้วเรามีการตั้งศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตหรือ Think Forward Center โดยมีอาจารย์เด่นรัตน์สุขกำเนิดเป็นผู้อำนวยการนะครับทำงานประสานกับฝ่ายนโยบายของพรรคและว่าที่ผู้ผู้สมัครและคณะกรรมการระดับจังหวัดทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีนโยบายที่ตอบโจทย์ประเทศไทยทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ตอบโจทย์ทั้งระดับชาติและระดับพื้นที่นะครับจะต้องเป็นนโยบาย ที่ประสาน ทางออกเฉพาะหน้านะครับ ประสานนโยบายการเมืองนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ควบคู่ไปกับนโยบายที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่ก้าวหน้าและเป็นธรรมอย่างเป็นเอกภาพ นี่คือสิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปในประการที่สองนะครับ ประการที่สามซึ่งจะสอดคล้อง กับก้าวไกล Next ก็คือการปฏิรูปพรรคครั้งใหญ่ การปฏิรูปพรรคครั้งใหญ่ จะนำไปสู่ระบบการทำงานที่เก็บบทเรียนความผิดพลาด และจุดแข็งความสำเร็จในอดีต เพื่อทำให้พรรคก้าวไกลตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน ได้มากกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ การปฏิรูปพรรคจะนำไปสู่ การ รีเฟรช ภาพลักษณ์และ ความจดจำ ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนต่อพรรคก้าวไกล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า เราไม่ได้เรียกว่าเป็นการ rebrand นะครับแต่เราเรียกว่าเป็นการ refresh คือทำให้ตัวตนของเราที่แข็งแรงอยู่แล้วที่มีความโดดเด่นอยู่แล้วชัดเจนมากขึ้นแต่มีความสดใหม่ เข้ากับสถานการณ์และอารมณ์ของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน มากขึ้น แน่นอนนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลจะแตกต่างอย่างมาก กับการเลือกตั้งปีหกสองในนามพรรคอนาคตใหม่ณตอนนั้นเราเป็นพรรคการเมืองใหม่ มีกระแสความสดใหม่ ประชาชนต้องการเลือกสิ่งใหม่ๆแต่คราวนี้พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคการเมืองใหม่ในสถาในสนามการเมืองไทยอีกแล้ว แต่ เราเป็นพรรคการเมือง ที่ได้พิสูจน์การทำงานให้พี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่ทำงานอย่างเป็นระบบทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพใช้ความรู้ความเข้าใจ และความกล้าหาญในการทำงานอยู่เคียงข้างประชาชนและเป็นพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชน วางใจได้ ให้บริหารประเทศหลังการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับนี่คือแนวทางในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลนับจากนี้ไป ครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะเชิญคุณพิจารณ์ต่อนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์อยู่ทางบ้านนะครับผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์นะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็สำหรับผมนะครับอยากจะ มาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของกิจกรรมก้าวไกล Next นะครับก็ต้องเรียนว่า เราให้ความสำคัญนะครับกับการทำกิจกรรมนี้ on ground นะครับกับสมาชิกผ่าน ทีมจังหวัดนะครับแล้วก็เครือข่ายในแต่ละจังหวัดต่างๆนะครับแต่ว่าในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็คิดว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ยังใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่ออธิบายตัวแพลตฟอร์มนะครับหรือว่า เว็บไซต์นะครับของก้าวไกล Next นะครับก่อนอื่นก็ต้องต้องเรียนก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นการพัฒนาโดยทีมดิจิทัลของพรรคนะครับโดยใช้ Open Source นะครับเป็น code base จาก Consul นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมดิจิทัลของพรรคก้าวไกลนะครับที่ร่วมกันพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาครับสไลด์ถัดไปเลยครับ อันนี้เป็นหน้าตานะครับของ เว็บไซต์นะครับก้าวไกล Next นะครับก็ต้องบอกว่า ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องมาลงทะเบียนนะครับเข้าเข้าสู่ระบบก็สามารถที่จะเข้ามาดูคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์นี้ได้แต่ถ้าหากว่าเราอยากที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับก็จะต้องเริ่มต้นจากการเข้าระบบก่อนนะครับซึ่งก็สามารถทำผ่านบัญชีใน Facebook หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับทำได้อย่างง่ายดายนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ที่ด้านนี้นะครับก็จะมีปุ่มที่เขียนว่าเขียนข้อเสนอนะครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับก็จะให้เราได้ระบุหัวข้อที่เราอยากจะพูดถึงนะครับหัวข้อในกรอบ ในกรอบที่เราวางเอาไว้นะครับก็จะมีเจ็ดหัวข้อเมื่อสักครู่ที่คุณพิธาได้พูดไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะใส่หัวข้อเขียนข้อเสนอต่างๆนะครับโดยอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะกรอบเจ็ดกรอบก็คือหมวดหมู่เราก็สามารถคลิกได้นะครับว่าที่เราอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเราอยากจะเห็นการพัฒนาในด้านไหนเรายังไม่พึงพอใจในเรื่องอะไรนะครับแล้วก็กดส่งเข้ามาได้โดยสามารถเลือกหมวดหมู่ได้มากกว่าหนึ่งหมวดหมู่นะครับ ในในในตรงนี้เดี๋ยวผมอยากจะขออนุญาต ให้ไปดูที่ ด้านด้านล่างเลยก็ได้นะครับเลือกเลือกหัวข้อหนึ่งขึ้นมาดูนะครับว่าคือจริงๆคอมเมนต์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับอยู่ในระดับที่เรียกว่าปริมาณเนี่ยก็อยู่ในมากในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่มากกว่าปริมาณเนี่ยผมคิดว่าเป็นคุณภาพของคอมเมนต์ที่คิดว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์พรรคอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นประโยชน์มากที่เราจะมาพัฒนานะครับอย่างกรณีเป็นการยกตัวอย่างนะครับว่าอยากให้ไลฟ์สดทุกครั้งนะครับที่ลงพื้นที่ในการทำงานนะครับตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นคอมเมนต์ที่ อยากจะเห็นการทำงานอย่างต่อเนื่องของพรรคนะครับแม้ว่าโอเคการไลฟ์บางครั้งคุณภาพอาจจะไม่ดีแต่ว่าสำหรับผู้ที่ติดตามก็อยากจะได้เข้าถึงนะครับโดยที่จะเห็นนะครับว่าการสนับสนุนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมีแปดสิบท่านนะครับที่มาร่วมให้ความเห็นนะครับก็เก้าสิบเอ็ด ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเห็นด้วยนะครับกับคอมเมนต์นี้นะครับอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็คอมเมนต์นี้ก็มีสสเท้งนะครับ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็ได้มาตอบนะครับก็ต้องเรียนว่าทุกความเห็นที่เข้ามานะครับไม่ใช่เฉพาะทีมงานของพรรคนะครับแต่หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคนะครับสสว่าที่ผู้สมัครต่างๆก็เข้ามาอ่านนะครับเข้ามาดูแล้วก็แต่ละคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรก็ก็รับฟังนะครับแล้วก็แล้วก็นำกลับไป พิจารณาแล้วก็พัฒนานะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับก็มีเจ็ดด้านนะครับ ผู้แทนที่ที่ท่านอยากเห็นนะครับการสื่อสารของพรรคไม่ว่าจะเป็น ออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับอยากจะเห็นการพัฒนาอย่างไรนะครับการนำเสนอนโยบายงานในสภาการอภิปรายการทำงานผ่านกรรมาธิการนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลก็ก็ได้รับการชื่นชมนะครับจากสื่อมวลชนไม่น้อยนะครับแต่เราคิดว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้ดีกว่านี้แล้วก็อยากจะรับฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับการทำงานในพื้นที่การสร้างเครือข่ายกิจกรรมสมาชิกแล้วก็การระดมทุนนะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้นะครับเราทำผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแต่ว่าเราก็ยังให้ความสำคัญนะครับกับการทำทาง กับพื้นที่นะครับทำ ผ่านกับเครือข่ายของพรรคกับสมาชิกพรรค ในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นทุกเสาร์อาทิตย์นะครับที่จะมีการลงพื้นที่ของแกนนำพรรคก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับสื่อมวลชนช่วยกันนะครับจะ สื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับยืนยันว่า จะได้รับการพิจารณาจากแกนนำของพรรคจากผู้บริหารพรรคทั้งสิ้นครับขอบคุณครับ ก็ ต่อจากนี้นะครับก็อยากจะเปิดโอกาส ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้สอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กิจกรรม ก้าวไกล Next นะครับหรือว่า ทั่วไปเรื่องอื่นๆครับ
ครับเรียนเชิญเลยครับ ดูดูในไลฟ์หน่อยครับถ้าพี่น้องประชาชนมีคำถามก็ถามมาในไลฟ์ได้ นะครับ การปฏิรูปพรรคใช่ไหมครับก็เป็นไปตามทิศทางที่ประชาชนต้องการอยากเห็น นะแล้วก็ไปสู่ในอนาคตนะครับมี มีความ positive มีความเป็นเชิงบวกนะครับแล้วก็พยายามที่จะย่อยออกมาให้ เรียบง่ายมากที่สุดนะครับแล้วก็ตั้งไข่ไว้เจ็ดด้านแล้วใช่ไหมครับในแต่ละด้านเนี่ยเราก็เข้าไปรับฟังแล้วก็ลองถ้าเวลาลงทาวน์ฮอลล์เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตอบโต้กันก็จะได้ถาม คนที่อยู่ในพื้นที่ว่า สิ่งที่เราได้ทำมาในตลอดสองปีกว่าหลังจากที่อนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ยมีอะไรที่อยากจะให้เราพัฒนาบ้างนะครับก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่อย่างที่ผมพูดในใจผมเนี่ยก็คือว่าต้องการให้สปิริตแบบเก่ากลับมาเพื่อที่จะให้มีความพร้อมในการที่จะสู้ไปสู่การเลือกตั้งที่จะถึงในในอนาคตครับแล้วก็ต้องการที่จะ ดึงมวลชนเข้ามาช่วยช่วยกันทำงานให้เป็นให้พรรคเนี่ยเป็นให้ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะช่วยกันคิดเรื่องนโยบายช่วยกันในเรื่องของทรัพยากรช่วยกันในเรื่องของ ความคิดต่างๆในการที่จะพาประเทศไทยไปให้ได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเราไม่สามารถที่จะเป็นนักรบห้องแอร์แล้วก็คิดกันเองแล้วก็พยายามที่จะปฏิรูปกันเองอยู่ในไซโลของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ พรรคการเมืองไม่ควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งก็คงจะให้จะเอาจากล่างขึ้นบนขึ้นมาให้ได้ครับ
เดี๋ยวอาจจะขอเสริมนะครับ สื่อมวลชนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งยังจะมานะครับจัดแคมเปญก้าวไกล Next ฟังเสียงประชาชนให้ประชาชนมาแสดงความคิดเห็นและปฏิรูปพรรคกันอีก ผมคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่เป็นฐานรากในการจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่ นะครับเพราะเราเชื่อนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ นะครับก็ต่อเมื่อประชาชนเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ฝากความหวังว่าคนใดคนหนึ่งหรือนักการเมืองคนใดคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลง ให้กับคนส่วนใหญ่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การ ทำงานกิจกรรมก้าวไกล Next เนี่ยเป็นการดึงนะครับประชาชนมาร่วมกันสร้างพรรคอีกครั้งใน การเดินทางครั้งสำคัญนะครับหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ความคิดเห็นต่างๆและความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับจะเป็นรากฐานและทิศทาง ที่สำคัญอย่างมากของเราทั้งการทำงานภายในพรรคเองและการทำงานกับสาธารณะนะครับอันนี้ก็อยากจะเสริมว่ามันจะไปยังไงนะครับ
เชิญครับ
แม้พรรคแม้พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ก็ยังมีการตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลอาจจะเก่งแต่พูดไหมการเข้าไปบริหารจริงมันจะทำได้จริงหรือเปล่าอยากให้อธิบายตรงนี้
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ดูนะครับต้องต้องพิสูจน์ให้ดูผ่านการทำงานเท่าที่ สภาจะอนุญาตให้ทำนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องต้องเข้าใจว่าการที่จะสามารถสื่อสารออกมาได้นะครับว่าปัญหาคืออะไรวิธีการแก้ไขคืออะไรทางเลือกคืออะไรแผนสองในการทำงานแก้ไขปัญหาพวกนี้คืออะไรเนี่ยมันไม่ได้มาได้จากการที่เราไม่รู้ในเรื่องของการบริหารนะครับคนที่จะสามารถสื่อสารออกมาได้เนี่ยคือคนที่สามารถที่จะบริหารเป็นจริงๆถึงจะสามารถสื่อสารได้ออกมาอย่างอย่างท่วนทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่า ได้ได้แต่พูดอย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะบริหารได้การที่จะบริหารได้ก็ต้องเป็นการพูดให้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ต้อง ทำหน้าที่โดยที่คิดว่าเป็นผู้แทนราษฎรโดยที่ไม่ได้คิดเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดการหาเตียงการจัดอะไรพวกการจัด ช่วยเหลือในการประสานงานเกี่ยวกับวัคซีนซึ่งสิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลนะครับ
เพราะอำนาจเป็นของประชาชน คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของ สิทธิเสรีภาพตามคลองประชาธิปไตย ด้วยสิทธิ์ด้วยเสียงที่เท่า